มา วันนี้จะมา unbox รถ RC ยี่ห้อ WLTOY อ่ะหนึ่งต่อยี่สิบแปดไซส์ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ เพื่อนผมเขาเอามาให้รีวิว เขาสั่งจากจีนมา ให้ผมเป็นหนูลองยา ของที่ส่งจากจีนมา แกะดูเลยดีกว่า คลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่ออะไรนะ ผมจะส่งให้เขาไปตัดต่อเอง แกะดูเลยพัสดุส่งมาแพ็คมาดูเอาเองครับ ส่งจากประเทศจีน เพื่อนผมมันกลัวไอ้ไวรัสอู่ฮั่นนะมันเลยไม่กล้ารีวิวอ่ะข้างในมีอะไรบ้าง โอเคเอาละครับรุ่นที่มันได้มาจะตรงไหมทะดับทะดับเอาแล้วครับท่านแพ็กเกจการกระแทกแค่นี้โอเคมารุ่นที่สั่งคือรุ่นไหนเอ่ย รุ่นนี้เนี่ยรุ่นที่สั่งคือรุ่นนี้ติ๊กถูกมา เป็นกล่องเยินนิดหน่อยครับใส่โดนโยนกระแทก Steering Servo battery มาให้ มีตัวชาร์จแบต มีมอเตอร์ มีรีโมทอ่าโอเคดูแพ็กเกจหน่อยแกะดูเลยไม่มีอะไรละมีหัวจับให้ด้วยอ่ะของจีนโอเคแกะดูเลยครับข้างในนี้เจอละข้างในจะมีรถมาอ๋อเขาติดสติ๊กเกอร์เอาไว้กันมันไหลแกะดูไม่ใช่ดึงออกได้เลยมาดูกันดึงออกยังไงเราไม่อยากทำกล่องเพื่อนพังค่อยๆดึงออกมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนโรคจิตมันจะบ่นว่าเราทำกล่องมันพังนี่ออกมาแล้วนะครับ โอเค เอาข้างใน ตัวรถตัวรถตัวรถไม่ได้ยึดอะไรมาเลยนะ ตัวรถวางมาเฉยๆวางอย่างนี้มาเฉยๆเลย ไม่ได้ยึดอะไรเลยโอ้โห ตัว control มัน มีซองกันชื้นมาให้หนึ่งอัน เครื่องมือเพจ ตัวชาร์จแบบ ยู เอส บี เฟืองอีกหนึ่งชุดโอเคนะ เก็บมาให้ในซองมันก่อน มันถามหา กล่องก็สวย ก็โอเคผ่านมาทำกล้องลงต่ำหน่อย โฟกัสที่รถก่อน ผมจะไม่ตัดต่อ อะไรทั้งสิ้น ตัวรถมาอยู่ตรงนี้ มาดู ตัวจอย controller พยายามทำให้สั้นที่สุดครับ controller มัน แกะยังไง อ๋อมี label tie มันติดมาให้ ขออนุญาตตัดนะครับคุณเพื่อน ลองเช็คของก่อน มันส่งมาจากจีน ตัดยังไง แค่นี้ ไม่มีอะไรเลย ใส่เขาแกะลองมามาแล้วมั้งครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตัว controller ติดอะไรยังไงเนี่ย ง่ายเลยเนาะแพ็คมาอย่างเงี้ย โอเคนะเยี่ยม ไป controller เสา มือหมุน แผ่นนี้ก็หลุดนะ โอ้ ผมไม่ทำหลุดนะมันหลุดมาเอง ตามราคาครับ เพื่อนสั่งมาบอกให้รีวิวให้หน่อย ไกด์ปืน แข็งนิดนึง ไม่มีอะไรเลย ใส่ battery กี่ก้อนนะ อย่าพับเสากัน Made in China battery สี่ก้อนขนาด สอง เอ นะครับ รีโมทคอนโทรล อ่ะ ไงต่อ มา มาเทียบกับไอ้ เจ้าของต้นตำรับ นี่คือ controller ของเคียวโชต้นตำรับนะจ๊ะแต่นี้ใช้ถ่าน สาม เอ เทียบกันก่อน โดยไปจอดสเกลใกล้ๆกัน เห็นความต่างไหมครับ เป็น สองจุดสี่ เหมือนกัน มีปุ่มเปิดปิดเขา ปุ่มผมจะเป็นอย่างนี้ ปุ่มของไอ้เคียวโชว์กองแก๊ง ส่วนไอ้ ไอ้ตัวนี้โอเค นี่ ปุ่มพวก Channel มัน โอเค Channel กดได้ทุกปุ่ม ใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้นะ เอส ที Team อ่า เอช ที Team ตั้งค่าอะไรไม่รู้ ไกด์ผมจะนิ่มกว่านิดหน่อย ส่วนนี้ ไกด์แข็งนิดหน่อย ไกด์จะแข็งนิดนิด อ่ะรีวิวแบบรวบรัดตัดความเพราะไม่ใช่ของผม อ่าโอเค เรามาดูรถกันต่อ ของในรถไม่มีอะไรนะครับ โอเค เก็บแผ่น เรามาเช็คดูก่อน ปรับมุมกล้องหน่อย ผมไม่เอาละเอียดเท่าไหร่นะเอาแค่พอ ให้ดูรู้เรื่อง เก้านาทีแล้ว เราตัดความ จิบ อุ้ยหลุดหลุดหลุด ว่าจะได้ตัดเยอะอะไรมากไม่มีอะไรเลย สะดุด เดี๋ยวให้เพื่อนไปจัดการเอาเอง ตามนั้นนะครับเป็น body ยางนิ่ม ไม่ใช่ยางนิ่มพลาสติก พี วี ซี บาง ทำ skin มาเรียบร้อย โอเค เรามาดูตัวรถกันโอเครถมามี ชุด battery อ่ะ มีตัว speed ไอ ซี เสา มอเตอร์ ตัวนี้เป็นขับสี่แล้วนะครับ ฝืดมากเลย อ่า โชคหลัง โชคหลังตัวนี้ปรับอะไรได้บ้างไม่รู้นะ แค่รีวิวคร่าวๆกันมีแบต Li-Po มาให้ แกะแบต Li-Po ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวกิบมันจะหาย ถอดดูก่อน ถอดฝั่งเดียวก็พอครับเอาแบต Li-Po มาดูก่อนนะ แบบนี้ต้องเก็บไว้ที่เย็นๆหน่อย ชอบบวมครับ ต้องระวัง ระวังอะไรเกี่ยวมันด้วย เกี่ยวปุ๊บ ไฟลุกปั๊บ เป็นแบต Li-Po ขนาด เจ็ดจุดสี่ โวลต์ ยี่สิบสี่ โอเค ยี่ห้อไชด้า <laughs> ชีด้าเออโอเคชีด้า มาอันนี้สายชาร์จมันนะ นี่สายเสียบเข้าตรงนี้นะโอเค เดี๋ยวเรามาลองกัน ซื้อมายังไม่ได้ลองเลย ทดสอบก่อนเลย กลับไปลองเหมือนเดิม ใส่กีบ เพื่อนมันจะเอาชุดแต่งมาตัวนี้ขับโฟแบบ ฟูอยู่ได้นะครับ มาเรามาลองกันดีกว่า เสียบดูก่อนแบต Li-Po มีไฟไหม เสียบไปแล้วนะครับเปิดดู โอเค ไฟมีนะ โอเคเรามาใส่ battery controller มันก่อน โอเค ใส่แบตแล้วครับเปิดดู อ่ามีเสียงด้วย ลองดูว่ามัน search หากันเจอไหม อ่าเจอแล้วครับ ไฟจะหยุดเวลามัน search หาเจอนะมันจะหยุดละ ต้องเก็บสายดีหน่อย ฝากไว้ถึงคนเพื่อนด้วยนะครับ ความเร็วใน Regency มันเท่าไหร่กัน อืม นิ่มนวลมาก ค่า Regency ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า วิ ทดสอบครับโฟนะ แรงมาก อ่าโอเค โอ้โห โอ้โหโดดเลยอุ้ยแรงมากผมบอกว่าแรงโคตร สามารถกดเบาๆได้ครับ ล้อแกว่งหนึ่งล้อ ปรับทีมดู ปรับอะไรปรับอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้แรง แรงมากแบต Li-Po นี่มันสุดยอดจริงๆ ช่วงเลี้ยวเยอะ ยังไง มุมล้อจะไปตาม อ่าทีมปรับได้นะครับตะกดแชร์ อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สุดละ โอเคเอาให้ตรงก็พอ โอเคครับ แค่นี้ ปิดสวิตช์ก่อนเนาะ พันกว่านิดนิด ใช้แบต Li-Po ครับ ไอ ซี รองรับไฟแรงมาก โอเคไม่มีอะไรแล้วครับ ประกอบคืน ให้ดูก่อน เห็ดล่างเป็นอลูมิเนียม ดูดีเลยนะ ปีกนกมันก็โอเคนะ ในราคา สมน้ำสมเนื้อครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ ทุกอย่างอะไรมันก็ดีขึ้น ประกอบคืน ของเล่นสมัยนี้ราคาถูกลงถูกลง ใส่ยากหน่อยครับ ผมต้องใส่ด้านหลังก่อนดิ เออ ใส่หลังเสร็จแล้วใส่หน้าต่อ นี่จำเอาไว้ใส่หลังก่อนแล้วใส่หน้า เสียบกิ๊บล็อกเข้าไป วัด โอเค แค่นี้ครับ Unbox Review เจ้าตัว อาร์ ซี ยี่ห้อ WLTOY สั่งจากจีน ไอตัวนี้รหัส เค เก้าแปดเก้า นะครับ หาดูใน Lazada มีถูกๆเยอะแยะ แต่ต้องวัดดวงนะอย่าแต่คันนี้มาไม่มีอะไรยึดมาเลย โอเคครับ พอดี โอเคถือว่าใช้ได้ เทียบกับเคียวโช นี่สีละ สเกลเยอะเห็นได้ชัดเลย นี่ฐานล้อเก้าสิบ ไอตัวนั้นประมาณเก้าสิบ เก้าสิบสี่ฐานล้อนะ เก้าสิบสี่ ฐานล้อหน้าล้อหลังเก้าสิบสี่ นะครับ สเกลหนึ่งต่อ ยี่สิบแปดเท่ากัน ฐานล้อไม่เท่ากัน โอเคครับยี่สิบนาทีจบไป บายบาย